หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย SUN สานต่องาน วันข้าวโพดหวานและถั่วลายเสือ ครั้งที่ 9 มุ่งผลักดันเกษตรกรไทย สู่เกษตรอัจฉริยะพร้อมนวัตกรรม และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัย บริษัทซันสวีทจำกัด มหาชน หรือซันผู้ผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานและสินค้าเกษตรแปรรูปภายใต้แบรนด์เคซีจัดงาน วันข้าวโพดหวานและถั่วลายเสือ ครั้งที่ 9 ณ ไร่ตะวันหวาน ซันแวลลีย์ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ มุ่งเน้นการเผยแพร่องค์ความรู้และนวัตกรรมทางการเกษตร เพื่อสนับสนุนเกษตรกรให้สามารถเพิ่มผลผลิตและยกระดับคุณภาพชีวิต นายองอาจ กิตติคุณชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารซันกล่าวถึงความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ว่า ตลอดระยะเวลามากกว่า 25 ปีที่ผ่านมา บริษัทซันสวีทจำกัด มหาชน ได้มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งในกระบวนการปลูกการจัดหาวัตถุดิบการผลิต และการพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และสนับสนุนเกษตรกรให้มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นงานวันนี้เป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญที่ช่วยเผยแพร่องค์ความรู้และสร้างโอกาสให้เกษตรกรไทยก้าวสู่ยุคเกษตรอัจฉริยะ ช่วยส่งเสริมเกษตรกรรายย่อยให้สามารถพัฒนาตนเอง และนำองค์ความรู้ไปใช้ในไร่ของตนเองอย่างเป็นระบบ ซึ่งจะช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรมีคุณภาพสูงขึ้น และเป็นการผลักดันโครงการส่งเสริมเกษตรปลอดการเผาเน้นการดูแลสิ่งแวดล้อมลด PM 2.5 สร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้จากพืชเกษตรแปรรูปเป็นพลังงานสะอาด Green Energy นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสสำคัญที่พันธมิตรทางธุรกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะได้พบปะแลกเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตร และอาหารของไทยให้เติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน งานวันข้าวโพดหวานและถั่วลายเสือ ครั้งที่ 9 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ไร่ตะวันหวาน ซันแวลลีย์ โดยไฮไลท์ในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิการประกวดข้าวโพดหวานคุณภาพสูง และการแข่งขันกินข้าวโพดหวาน การประกวดภาพถ่ายนิทรรศการจากพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อการเกษตร และการแสดงเทคโนโลยีเกษตรครบวงจร นั่งรถรางไฟฟ้าชมไร่ตะวันหวานและเวทีเสวนาหัวข้อ ทางเลือกทางรอดของการปลูกข้าวโพดหวานในภาวะโลกรวน การจัดงานในครั้งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของซันในการสร้างสรรค์นวัตกรรมและส่งเสริมองค์ความรู้แก่เกษตรกรไทย เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมเกษตรของประเทศให้ก้าวไกลในตลาดโลกต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน